ถ้าผมไม่ดีนะ ก็อภัยให้ผมบ้างเถอะ เคยรักกันอยู่ประมาณปีกว่า แล้วจะมาบอกว่าผมเป็นสัญญาทาสก็คงจะไม่ถูกต้องทีเดียว ผมพูดด้วยความสัตย์ซื่อนะ ผมเจ็บ ผมลงทุน ผมก็จะได้คืนมา ก็ละไว้ในฐานที่ ผมก็เคยได้ดูแลช่วยเหลือบ้างก็ยังดี อย่ามาถึงกับเอาน้ำมาหยาดน้ำที่หน้าตึกผมแล้วก็เอาน้ำมากรวด วันนี้ได้ดิบได้ดี ได้เป็นอะไรก็ดีใจด้วย งอสัญญาเพลงก็เป็นของไหครับ ตอนนั้นตกลงว่า จะมาร้องเพลงให้ ตามที่เหลือคิวละ 25,000 แล้วก็สัญญานี้จะคืน ให้ในครบ 10 ปีหรือ นั่นแหละ 10 ปีหลังจากนั้นใช่ไหมครับ มันไม่ได้จบด้วยข้อตกลงว่าจะมาร้องให้ เพราะไม่ได้มาร้องให้ผมตามกติกา ฉะนั้นข้อตกลงนั้น ยกเลิกไป ผมไม่เคยคิดแต่อยู่ที่ไห
แรงได้รองอันดับ5 เราได้ดูข่าวบ้างไหมคะ
ครับ ดูข่าวมี
มีแบบแสดงความยินดีกับน้องอะไร
ไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วนะครับ เขาก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกับผมแล้ว ก็ไม่ได้พูดถึงพาดพิงอะไรก็ไม่ได้มี ก็
แต่เราก็ติดตาม
ถือว่าสำเร็จก็ดีใจด้วยนะครับ ก็เริ่มมาจาก ค่ารถ 2,000 ผมนี่แหละที่เข้ามากรุงเทพไม่ได้ทวงบุญคุณนะอย่าว่าผมทวงนะ ถ้าผมไม่ดีนะ ก็ อภัยให้ผมบ้างเถอะ เพราะว่าอย่างน้อยผมก็เคยให้ค่าน้ำมูกน้ำมัน ให้ได้มาเจอลำไย ให้ลำไยได้ร้องเพลง ให้ลำไยได้ ต่อยอดด้วยกัน เคยรักกันอยู่ประมาณปีกว่า แล้วจะมาบอกว่าผมเป็นสัญญาทาสก็คงจะไม่ถูกต้องทีเดียว มันแค่ 5 ปีเอง ไปอยู่ที่ไหนก็ต้องมีสัญญา แล้วผมก็ไม่เคยทำร้ายใครด้วย ผมไม่ได้มาทวงบุญคุณนะ วันนี้ได้ดิบได้ดี ได้เป็นอะไรก็ดีใจด้วย นะ เพราะว่า ผมคือจุดเริ่มต้นไง ผมเป็นคนหามา ผมเป็นคนหาไปในป่ายาง ทักเฟซไปสัญญาไม่มี ตอนเย็นค่อยมาตอบแชท ผมจำได้ทุกบริบท ทุกเส้นทาง ทุก timing ที่เข้ามานะฮะ ไม่มีเงินก็จำสร้อยให้ไปทำเพลงอดีตเคยพังแล้วก็สาวขาเลาะ ผมก็ลงทุนทุกอย่าง ผมไม่ใช่นายทุนนะ ผมคือผู้ลงทุน ผมพูดด้วยความสัตย์ซื่อนะ ผมเจ็บ ผมลงทุน ผมก็จะได้คืนมา ผมขยันไลฟ์จนตาขอบตาดำหมด อย่างน้อยๆ ผมก็ละไว้ในฐานที่ ผมก็เคยได้ดูแลช่วยเหลือบ้างก็ยังดี อย่ามาถึงกับเอาน้ำมาหยาดน้ำที่หน้าตึกผมแล้วก็เอาน้ำมากรวด ปกติคนมากรวดน้ำให้กันเนี่ยคือคนตายแล้วก็นั่งลงนะ แต่นี่เอา ขวดน้ำมากรวดที่หน้าตึกผม ผมยืนดูอยู่ข้างบน แล้วก็โพสต์ไปว่า อโหสิกรรมให้ผม ผมทำร้ายอะไร ในชีวิตนี้ผมเคยทำร้ายใคร
อันนี้คือน้องทำ
ไม่ต้องพูดถึงในอดีต ในวันที่มีประเด็นข่าว ในวันที่ ก่อนที่ออกรายการ
แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วใช่ไหมคะ
เยอะแยะ ก็ไม่ได้ติดใจครับจบแล้วถามมาก็ตอบไปเฉยนะ เล่าสู่ฟังอย่างน้อย พวกคุณจะเจริญอยู่บนท้องฟ้าอยู่ในโพเดียมอยู่ในเวทีไหนก็แล้วแต่ ขอให้รู้ไว้ว่า ครั้งหนึ่งคนสมองขี้เรื่อยๆพวกนี้แหละ ที่ไปเอามาจากป่ายาง เอามาจาก สลัม เอามาจากไหนก็แล้วแต่ หลายคนบอกว่าผมล้ำเลิก ถ้าพวกคุณไม่ได้มีส่วนได้เสีย ไม่ได้รู้เห็น ในเหตุการณ์ทุกย่างก้าว คุณจงอยู่เฉยๆ แค่นั้นแหละ คน เจ็บปวดอ่ะ มันถ้าไม่เจ็บปวดจริงเขาไม่พูดหรอก คนอื่นก็มาชุบมือเปิบในระยะเวลาที่เขาสำเร็จ
แล้วใน
ตัวที่เขายังไม่มีรองเท้าคอนเวิร์สใส่ ยังไม่ได้มีผ้าพันคอ ยังไม่มีเสื้อ ดีๆใส่รองเท้าอนิสุกะจากคู่ละ 2,000 คอนเวิร์ตกลายเป็นอนิสุกะ กลายเป็นคู่ละหมื่นขยับขยับให้เวลามีงาน ไม่เคยเอาเปรียบเลย ถามว่าผมแย่ตรงไหนอ่ะ อันนี้เคลียร์นะ
แล้วเรื่องสัญญาเพลงนะคะที่ฝากร้อง
งสัญญาเพลงก็เป็นของไหครับ ตอนนั้นตกลงว่า จะมาร้องเพลงให้ ตามที่เหลือ คิวละ 2,000 25,000แล้วก็ สัญญานี้จะคืน ให้ในครบ 10 ปีหรือ นั่นแหละ 10 ปีหลังจากนั้นใช่ไหมครับ แต่ ครั้งนั้นมันไม่ได้จบด้วยข้อสัญญา มันไปจบกันที่ศาลอีกรอบหนึ่งที่บึงกาฬมันไม่ได้จบด้วยข้อตกลงว่าจะมาร้องให้ เพราะไม่ได้มาร้องให้ผมตามกติกา ฉะนั้นข้อตกลงนั้น ยกเลิกไป โมฆะสิครับ เพราะว่าจะมาล้อว่า เอ้ามันครบ10 ปีตามตกลง ไม่ได้ตกลง คุณแพ้ตอนนั้น เพราะคุณมาขอยอมความผม โดยให้ทนาย ขอชำระ ชดใช้ค่าเสียหายให้ผม1 ล้านบาท
ก็แสดงว่าลิขสิทธิ์เป็นของช่องวันตลอดเลย
ลิขสิทธิ์ยังอยู่ที่ไหครับ ทั้งอดีตเคยพังและสาวขาเลาะ เพราะในข้อตกลงนั้น ไม่ได้ปฏิบัติตามข้อตกลงที่จะมาร้องนี่จะมาร้องให้ตามงานที่ตกลงกันในที่ช่อง 3 ฉะนั้นตรงนั้นข้อตกลงนั้นไม่ได้เกิดขึ้น เพราะผมฟ้องไปอีกทีนึงนะ ถึงได้ไปจบกันที่ศาล นะครับ
แล้วแบบนี้น้องร้องแล้วน้องต้องเสียลิขสิทธิ์ให้เราไหม
ผมไม่ได้คิดตั้งแต่แรกแล้ว ผมไม่เคยคิดแต่สิทธิ์อยู่ที่ไห ครับ สิทธิ์อยู่ที่ไหตั้งแต่บัดนั้น เพราะคุณไม่ได้ทำตามข้อตกลง อย่าสำคัญผิดนะครับ ไม่ใช่ว่ารอให้ครบ10 ปีแล้วจบนะครับ เพราะการที่จะได้ไปตามสัญญาตรงนั้น เพราะคุณตกลงที่จะมาร้องเพลงให้ครบ150 คิวหรือเท่าไหร่นี่แหละนะ คิวละ 25,000 แต่ไม่แล้วไม่ได้ให้คิวเสาร์อาทิตย์มาด้วย ให้แต่จันทร์อังคารพุธมีเสาร์มีศุกร์มาติดมาหน่อยนึง ไม่ได้ให้ใจเราเลย แล้วก็ไม่ได้มา ขอ ความยินยอมอะไรหลังจากนั้น ก็ จนต้องมาฟ้องกันรอบใหม่ อันนี้เป็นฟ้องแบบเงียบเลยนะ ไม่มีใครรู้เลยนะ ฟ้องแบบเงียบสุดท้ายแพ้ ต้องมายอมคดี ก็ต้องมาไกล่เกลี่ย ทนายบุญถาวรก็เลยโทรมาหาผมว่าน้องขอเคลียร์ ขอยกสายขอโทษอาจารย์ ก็ยกสายมา ก็คุยกัน ผมไม่ได้รับเงินด้วยให้ทนายรับไป
แล้วถ้ามีโอกาสร่วมงานกันร่วมงานกันได้ไหมคะ
ยังไม่ถึงจุดนั้นว่าจะมาร่วมไม่ร่วมคือถ้าเข้ามาก็มาคุย แค่นั้นเองครับผมไม่ได้เป็นคนปิดกั้นแต่เล่าให้ฟังนะ ไม่ได้โกรธแต่บุคลิกผมเป็นแบบนี้ชัดเจนผงผางชัดเจนมีเป้าหมายชัดเจนฉะนั้นพวกแหลมมาเดี๋ยวผมจะเหลาให้คือแหลมไม่รู้อีหนุ่ยเนี่ย มาก็เสียหมาพูดง่ายคือถึงบอกว่าผมก็มีต้นทุนอยู่แบ็กก็มีอยู่พวกก็เยอะอยู่นะฉะนั้นถ้าข้อมูลไม่จริงระวังมันสวิงกลับนะโอเค
โอเคครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOPDARA และแฟนเพจ Facebook TOPDARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOPDARA กันด้วยนะคะ